สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ เช้านี้เราก็จะมาพูดถึงตัวเราในปี 2568 นะคะ อวยพรอวยชัยให้กับตัวเองเนาะคลิปนี้นะคะ ในปี 2568 จะเป็นปีที่ฉันมีความสุขที่สุด ฉันมีสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ ไม่เจ็บ ไม่ไข้ ไม่มีโรคภัยใดๆ ฉันทำการงานสิ่งใดก็มีแต่ความสำเร็จ มีแต่ความร่ำรวย มั่งคั่ง ไม่มีวันอับจน ฉันมีแต่คนสนับสนุนค้ำจุนรักใคร่ จิตใจเบิกบาน กิจการงานรุ่งเรือง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข รักใคร่กลมเกลียวกัน ฉันสร้างสรรค์แต่สิ่งดีงามในชีวิต สิ่งใดที่คิดหวังไว้จะสมดั่งใจปรารถนา โชคลาภเงินทองหลั่งไหลเทมาไม่ขาดสาย อันตรายไม่กล้าแผ้วพาน เบิกบาน ฉันเป็นคนโชคดี มีแต่สิ่งดีๆในชีวิต ฉันได้รับความรัก ความเมตตา การสนับสนุน อุ้มชู ฉันมีโชคลาภ มีความโชคดี ได้รับความสำเร็จ และความร่ำรวย ฉันมีแต่คนรักใคร่ มีแต่คนยกย่อง มีแต่คนดีๆในชีวิต ฉันมีแต่ความสำเร็จ มีแต่โชคลาภ มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทางนะคะ นี่คือการอวยพรอวยชัยนะคะ พูดแต่สิ่งดีๆต้อนรับปีใหม่เนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เรามาดูกันสิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือบูชาหลายๆคนหลายๆท่าน อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พกติดตัวนะคะ ติดกายไว้เนี่ยนะคะ เรามาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ พรใดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชาประทานพรให้กับคุณนะ ปลายปี 2567 เข้าสู่ปี 2568 เรามาดูกัน พลังงานของคนที่มาเจอคลิปร่มคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานของกลุ่มชาวลัคนาราศีอะไร Mercury คนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม พราเซสราศีมีนธาตุน้ำ Moon ราศีมีนราศีกรกฎ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Aries ราศีเมษธาตุไฟ แล้วก็มาราศีเมษราศีพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 15 19 3 13 1 12 14 แล้วก็ 17 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณตอนนี้ก่อนนะคะ ว่ามีพลังบุญที่จะหนุนนำดวงชะตาของคุณนะ ให้ได้พบเจอกับ พรอันประเสริฐความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ พลังงานของคุณพลังบุญของคุณณตอนนี้เป็นอย่างไรมาดูซิ The Justice เป็นพลังงานของคนที่ มีความซื่อสัตย์มีความยุติธรรมมีความเที่ยงธรรมและเที่ยงตรงนะคะรักความยุติธรรมไม่เอ็นเอียงฝักใฝ่ นะคะ สิ่งใดที่ ไม่ใช่ สิ่งที่ดีๆ เรียกได้ว่าตัวของคุณเนี่ยพลังบุญนะคะที่คุณเคยสร้างไว้ณตอนนี้เวลานี้มันถึงเวลาอันสมควรที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆแล้ว นะคะบุญกุศลที่คุณสร้างไว้ในอดีตและจนมาถึงปัจจุบันนะคะกำลังจะส่งผลหนุนนำให้ชะตาชีวิตของคุณประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีแต่โชคลาภในเรื่องของการงานคิดหวังสิ่งใดประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเลื่องลือทั่วโลกทั่วจักรวาลนะคะมีโอกาสเดินทางหรือว่ามีโอกาสทำธุรกิจการงานบางสิ่งบางอย่างนะคะได้รับโอกาสดีๆนะได้เริ่มต้นใหม่ทำสิ่งใหม่ และสร้างความสำเร็จเป็นที่เลื่องลือนะคะเป็นที่น่าเคารพนับถือต่อบุคคลสังคมทั่วไปสิ่งใดที่ คิดอยากจะทำลายคุณนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าคนที่คิดไม่ดีกับคุณจะพ่ายแพ้ นะเรียกว่าภัยพินาศกำลังจะก่อเกิดถึงเจ้ากรรมนายเวรของคุณคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณแล้วตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตัวของคุณนะจะมีการเหมือนกับว่ามีการนั่งรอความสำเร็จอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะมีแต่ความสำเร็จมีแต่คนมาห้อมล้อมนะลูกค้าที่เคยห่างหายไปนะคนที่เคยติดต่อประสานงานไว้จะติดต่อกลับมานะธุรกิจการงานกำลังเฟื่องฟู นะคะกำลังรุ่งโรจน์และเป็นที่รู้จักนะคะคุณจะเหมือนกับได้มีโอกาสนะคะเรียกได้ว่าเผยแผ่นะคะกิจการงานที่คุณทำนะคะ ให้เจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้า นะคะอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณคุณจะสามารถที่จะเรียกว่ากำราบนะหรือว่าเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคนที่คิดร้ายคนที่ใส่ร้ายคุณเขาจะพ่ายแพ้นะกับความดีของคุณกับสิ่งที่คุณทำไว้นะความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณนะคุณจะมีความเข้มแข็งและมีความเด็ดขาดนะคะกล้าที่จะตัดสินใจทำสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างความสำเร็จให้กับคุณนะคะในอนาคตและต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย The Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นเหมือนกงล้อแห่งโชคชะตานำพาความสำเร็จนำพาชื่อเสียงและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณสิ่งที่คุณวางแผนไว้นะคะจะได้รับการ เรียกว่าสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ นี่แหละคือพลังงานพลังบุญของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชาจะประทานพร สิ่งใดให้กับคุณนะคะส่งท้ายปี 2567 สู่ปี 2568 นะคะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ เป็นสิ่งดีๆ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้กับคุณนะคะเรื่องที่หนึ่งจะเป็นเรื่องอะไร8เหรียญนะความรู้ความสามารถเฉพาะด้านของคุณที่คุณแสดงออกหรือว่านะคุณทำงานอยู่นะคะคุณทำงานอะไรเนี่ยที่คุณใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะด้านของคุณมันจะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จัก นะคะ ต่อบุคคลอื่นนะแม้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่สำเร็จอะแต่ว่านะมันกำลังจะได้รับ การ สนับสนุนการช่วยเหลือการเป็นที่รู้จักต่อสายตาบุคคลนะจะสร้างชื่อเสียงและความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยให้กับคุณนะคะอย่าหยุดทำจงทำต่อไปไม่ต้องกลัวว่านะสิ่งที่คุณทำมันจะไม่ทำให้คุณนะประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะนี่คือสิ่งแรกที่คุณจะได้รับเป็นในเรื่องของการงานที่มันโดดเด่นมากๆมีชื่อเสียงมากๆนะคะและเรื่องที่สองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้กับคุณความเจ็บปวดความเสียใจความกลัวนะคะที่มันค้างคาอยู่ในใจของคุณ คนที่เคยทำร้ายคุณคนที่เคยหักหลังคนที่เคยดูถูกเคยเหยียดหยามคุณในเรื่องของผลงานนะคะคนเหล่านั้นจะถูกตัดสิน นะถูกลงโทษด้วยกฎแห่งกรรมนะกรรมจะสนองคนเหล่านั้นกรรมจะกลับไปสนองคนเหล่านั้นมากมายถ้าหากคุณถูกคดโกงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองคนเหล่านั้นเขาจะสิ้นเนื้อประดาตัวเหมือนเขาจะหมดเปลืองนะสิ่งของที่เขาโกงคุณไปอ่ะนะคะอารมณ์ที่แบบจะต้องเอามาคืนคุณให้ได้นะเพราะว่าผลวิบากกรรมที่เขาทำไว้กับคุณอ่ะใครถูกคดโกงถูกเอารัดเอาเปรียบถูกใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานานะเจ้ากรรมนายเวรคนเหล่านั้นจะถูกวิบากกรรมนะคะทำให้เขาต้องนะกลับตัวกลับใจหรือว่าได้ผลของกรรมที่เขาทำกับคุณและเรื่องที่3นะคะ2เหรียญมีการ กลับมาของบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นกลับมาในเรื่องของ ชื่อเสียงความสำเร็จกลับมาในเรื่องของสังคมกลับมาในเรื่องของ เรียกว่า คนรักเก่าก็ได้นะคนรักเก่าสำหรับใครที่มีปัญหา นะกับคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าคู่รักเก่า นะคะจะมีการ ถ้าไม่ใช่ นะคะถ้าเป็นคนที่เป็นคู่รักของคุณถ้าคนไหนไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณนะคะเขาจะมีการจบความสัมพันธ์กับคุณไปนะวิบากกรรมตรงนี้จะสิ้นสุดลงแต่ถ้าคนไหนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเขาจะกลับมาหาคุณนะคะนี่คือเรื่องที่คุณจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณแล้วอะไรที่คนไหนที่ไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณเขาก็จะจากคุณไปโดยง่ายดายนะคะ และ พรที่คุณกำลังจะได้รับนะคะปัญหาหนักๆความเครียดนะความวิตกกังวลใจนะที่มันค้างคาอยู่ในใจของคุณอาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะความสำเร็จของคุณหรือว่าภาระที่คุณแบกรับนะคะมันเหมือนกับว่าตัวของคุณอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การเดินทางนะคะเหมือนเปลี่ยนที่ทำงาน นะเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะคะแล้วดีหรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วจะมีความสุขสบายมีชื่อเสียงนะคะเหมือนมีโอกาสได้รับ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะจากงานที่หนักๆจะเป็นงานที่เบาๆหรือว่าภาระหน้าที่ที่คุณได้รับเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นนะอะไรที่มันชิลๆสบายๆนะคะ และ พรที่คุณกำลังจะได้รับหากใครมีในเรื่องของ การ เดินจากไปของความสัมพันธ์เก่า การจบ นะเกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าคนรักเก่านะคะสามีภรรยาเก่าที่ ห่างหายไป หรือว่าคนรักเก่าที่ห่างหายไป คนคนนั้นนะคะอาจจะกลับมาหาคุณหรือว่ากำลังคิดถึงคุณอยู่ นะคะแล้วก็คิดอยากจะเดินทางมาหาคุณหรือว่ากำลังรอคุณอยู่นั่นเองนะต่างคนต่างรอเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอกันฉะนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้คือมันมีในเรื่องของความคาดหวังถึงการแต่งงานตัวของคุณอาจจะมีคนที่คิดอยากจะ เรียกว่าสานสัมพันธ์กับคุณแล้วก็แต่งงานกับคุณรออยู่ก็ได้นะคุณมีเนื้อคู่ของคุณรออยู่นะใครที่คิดว่าตัวเองไม่มีเนื้อคู่ไม่มีคนรักนะเขารอที่จะเจอกับคุณอยู่นะคะ และ พรประเสริฐที่คุณกำลังจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นในเรื่องของ สิ่งที่คุณอาจจะถูก บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะนินทาใส่ร้ายป้ายสีเข้าใจผิดนะในสิ่งที่คุณทำนะคนเหล่านั้น เขาจะรับรู้ถึงความจริง นะคะว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกนะเหมือนคุณถูกใส่ร้ายป้ายสีเลยอะนะเหมือนคุณถูก สังคมนะครอบครัวหรือว่าคนรักเข้าใจผิดนะสุดท้ายแล้วก็จะมีการเคลียร์กันแล้วก็ตกลงแล้วก็เข้าใจกันนะกลับมาคืนดีกันนะคะสำหรับใครที่ทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับคนรักสามีคนรักเข้าใจผิดนะจะกลับมาเข้าอกเข้าใจกัน และพรอันประเสริฐที่กำลังจะเกิดกับคุณนะเป็นในเรื่องของ การต่อสู้ นะกับคนที่เรียกว่า อาจจะมีความเฉลียวฉลาดมีความเก่งมีความรู้มีความสามารถ นะคะในเรื่องของการเงินเนาะใครที่มีศัตรูนะคนที่เป็นคนคดโกงคนที่เคยเอาเปรียบคุณ นะผลประโยชน์ นะคะ แล้วก็หลอกล่อคุณเนี่ยหักหลังคุณแล้วก็เหมือนกับว่า โกงคุณแล้วก็หายไปคนคนนั้นนะคะเขา มีความคิดที่อยากจะติดต่อมาหาคุณ เพื่อที่จะเหมือนกับว่านำเงินมาคืนคุณด้วยนะเหมือนเขาได้รับ ของ พลังงานของความร้อนอกร้อนใจอะไรบางอย่าง นะคะที่เขาคิดอยากจะเอาเงินมาคืนคุณเอาสิ่งของมาคืนคุณนะคะคุณไม่ต้องกลัวคุณจะได้คืนแน่ๆเป็นในเรื่องของการเงินเป็นในเรื่องของสิ่งของนะคะ คงจะเจอวิบากกรรมเนาะ แล้วก็คิดถึงของการที่แบบจะต้องนำของมาคืนนะคะและพรที่คุณจะได้รับ เป็นในเรื่องของ ตัวของคุณเนี่ยอาจจะไปขอพรอะไรบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วนะคะเหมือนทำบุญไว้เยอะแยะมากมายเลยนะสร้างบุญกุศลไว้เยอะแยะมากมายเลยแต่พรนั้นยังไม่เกิดกับคุณ และพรนี้กำลังจะเกิดกับคุณแล้วนะใครขอพรในเรื่องของโชคลาภใครขอพรในเรื่องของความรักใครขอพรในเรื่องของการชนะอุปสรรคต่างๆนะใครขอพรในเรื่องของการที่ เคยผิดพลาดนะคะ เคยล้มเหลวในชีวิต จะมีโอกาสได้รับการเริ่มต้นใหม่ มีคนมามอบโอกาสให้คุณ มีคนติดต่อนะนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณนะคะ เรียกได้ว่า เคยทำบุญเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ บุญกุศลกำลังจะหนุนนำคุณแล้วนะคะ นี่คือพรอันประเสริฐที่กำลังจะเกิดกับคุณนะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชา ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ